สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของราศีกันย์นะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้ามปีกันมาแล้วนะคะ ใครทำอะไรที่ยังไม่สำเร็จก็ขอให้พยายามทำต่อไปนะคะ และก็ขอให้สำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ ผิดถูกมันมีอะไรเข้ามาในในสิ่งที่เราทำอยู่นั้น มันทำให้เราได้เรียนรู้นะคะอ่ะเกริ่นแล้วเริ่มงานก่อนเลยนะ เรื่องงานในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ไปได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ ทุกสาขาอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไร ขอให้คุณเพิ่มสปีดในการทำงานด้วยอย่าช้า มารอเวลาไม่ได้ ไม่ได้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวอาจจะโดนดุอ้าวโดนติ โดนติ โดนติง โดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำนะคะ อืม โอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตขอให้คุณรีบคว้าเอาไว้ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องงานชิ้นไหนก็ตาม พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยน่าจะเห็นได้ชัดเจนมากกว่าคนทำงานประจำ หรือคนทำงานบริษัท มันจะเป็นทัวร์ต่างชาติต่างๆ มาแล้วนะ มาแล้ว ใจเย็นนะคะ อย่าใจร้อน อย่าบูมบาม อืม อย่าเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ให้รับฟังความคิดเห็นคนรอบข้างด้วยลูกน้องด้วย เพื่อนร่วมงานร่วมแก๊งของเราที่เป็นกลุ่ม กลุ่มทำงานด้วยกันนะคะ เพราะว่าเพื่อนเรามันดีอยู่แล้วล่ะ มันเชียร์เราอยู่แล้วนะ อย่าลืมหาความรู้ใหม่ๆใส่ตัวด้วย ปรับ mindset ตัวเองใหม่ทั้งหมด ปรับ mindset ตัวเองใหม่ทั้งหมด ตรงนี้สำคัญมาก ถึงเราจะไม่ทันโลกของเทคโนโลยี แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการปรับ mindset ของตัวเอง ปรับความเข้าใจใหม่ทั้งหมดนะคะ ค่อนข้างทู่หน่อย ตรงๆไปหน่อยนะคะ ทู่ไปหน่อย ตรงๆไปหน่อยไม่ดีนะคะ อืม น่าจะมีเท่านี้ น่าจะมีเท่านี้การงาน เพราะว่ามันดีอยู่แล้ว แต่ถ้ามีอะไรใหม่ๆเข้ามา มีโอกาสใหม่เข้ามาให้คว้าไว้นะคะ ให้คว้าไว้นะ สองใบหรือประกบ ดีมาก เป็นหน้าไพ่ที่ดีมาก อ่ะ ต่อไปเรื่องการเงินในเดือนนี้โอเคดีค่ะ คุณก็น่าจะพึงพอใจอยู่กับรายได้ที่เข้ามา แต่อย่าลืมประหยัดนะคะ เพราะคุณมีห้าเหรียญมาด้วย มันมีเรื่องให้คุณต้องจ่าย มันเป็นภาระปะปังที่คุณจะต้องรับผิดชอบ ตรงนี้ต้องจัดแจงเรื่องการเงินให้ดีๆ และแนะขอแนะนำนะคะ ให้ไปศึกษาเรื่องการเงินเพิ่มเติมด้วย เพราะว่าเราเรียนหนังสือมาไม่มีใครสอนเรื่องการเงินให้เราเลย แต่ใน YouTube มี คนที่คณาจารย์หรือคนหรือท่านที่มีความรู้เรื่องการเงินท่านจะเอาลง YouTube ไว้ พยายามศึกษาพยายามทำความเข้าใจกับมัน นะคะพยายามศึกษานะคะ พยายามทำความเข้าใจกับมันเรื่องการเงิน นะคะแล้วมันจะทำให้คุณ สบายมากขึ้น ไม่ต้องมาเครียดเรื่องค่าใช้จ่ายที่มันไม่เพียงพอ นะ ต่อไปเรื่องสุขภาพค่ะองค์รวมดูดีหมดเลยค่ะไพ่แข็งแรงขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม สามใบ แต่การที่เราปล่อยปละละเลยเรื่อง New Normal เรื่องการใช้ชีวิตแนวใหม่ของเราทุกคนคนไทยทุกท่าน คือการใส่หน้ากากใส่เจลล้างมือเว้นระยะห่าง นะตรงนี้สำคัญมากๆเลยค่ะเราจะต้องปฏิบัติอย่างนี้ไปจนกว่าเราจะได้ยาที่รักษาโรคนี้มานะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ทำใจยอมรับมันค่ะแล้วก็ทำตามนั้นไปเลย เห็นคนเยอะๆเราก็รอแป๊บนึงพอคนห่างๆนั้นแล้วก็ค่อยเข้าไปอะไรประมาณนี้ ปรับเลยค่ะปรับเลยเอามันเป็นชีวิตประจำวันของเราไปเลย นะคะ ติดตามข่าวสารของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดอาจารย์จะพูดอย่างทุกคลิปมันระบาดตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นมันจะเป็นกระจุกกระจุกไป เราอยู่กระจุกนั้นไหม นะเพราะฉะนั้นแล้วก็พิจารณาเอา นะคะไม่ยากเกินไปนะคะเรื่องอ่ะการปรับตัวในยุคนี้สมัยนี้เราต้องอยู่กับมันให้ได้ค่ะ นะต่อไปเรื่องความรักคนโสดก่อน อ่าในเดือนนี้ ถ้าหากว่า ยังคงครองความโสดมาอยู่ อ่าลอง เปลี่ยนแนวเป็นชาวต่างชาติก็ได้ หรือ ไปเรียนต่อ ไม่จำเป็นต้องถึงขั้นไปเรียนปริญญาโทปริญญาตรี ไปอบรมก็ได้ นะคะไปเข้าคอร์ส ทำสวนอะไรอย่างเงี้ย นะไป เ, เรียนทำขนมไปเรียนภาษาอังกฤษ เป็นต้น นะคะโอกาสที่จะพบเจอมีอยู่ค่ะอยู่ที่ว่าเราจะเปิดและค้นหาโอกาสนั้นหรือไม่ สำหรับคนโสดนะคะส่วนท่านที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วในเดือนนี้ยังโอเคดีอยู่ค่ะยังรักกันดีอยู่ นะแต่ เดือนนี้คุณต้องทำใจเรื่องการเข้าสังคมกับแฟน ออกสังคมออกงานกับแฟน นะคะไปเถอะนะคะ คือแฟนคุณอยากให้คุณไปอยู่แล้วล่ะ ไป รู้จักกับเพื่อนฝูงไปรู้จักกับ คนที่ทำงานร่วมกันคนที่เป็นอ่า partner กัน นะคะจะได้ ผูกสัมพันธ์กันเอาไว้งานมันจะได้เจริญก้าวหน้าไปอีก นะคะมีเกณฑ์การออกงานกับแฟนเนาะอ่ะ ต่อไปเรื่องที่จะติติงในหน้าไพ่นี้มันก็มีนะคะ ถึงจะเป็นไพ่ที่ดีเลิศยังไงก็ตามแต่ไพ่มันขึ้นมาอย่างนี้ก็ต้องพูดกันสักหน่อยคือเรื่องของตัวคุณ เรื่องของการข่มคนเอาชนะคน มันไม่จำเป็นต้องไปวางก้ามข่มใคร คนเราถ้าทำให้เขาศรัทธาในตัวเราได้ทำตัวธรรมดาคนเขาก็เกรงใจค่ะ อยู่ที่ตัวคุณนะคะว่าคุณจะ ออกแบบยังไง นะคะออกแบบชีวิตการทำงานตัวเองยังไงออกแบบชีวิต การใช้ชีวิตปกติอย่างไร ทำให้คนเขานับถือ ไม่จำเป็นต้องไป วางก้ามข่มใคร นะคะวางก้ามนะคะ นะ อย่างอื่นดีหมดเลยไม่ใช่ดีธรรมดาดีมากมากด้วยค่ะ นะในบางท่านมีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางท่าน จบปริญญาโทไปรับปริญญานะคะบางท่าน มีความสุขอยู่กับงานที่ทำอยู่อย่าง เรียกว่าสมบูรณ์พูนสุขอ่ะ มันมันเต็มอิ่มเต็มเปี่ยมอ่ะในเดือนนี้ ทัวร์ก็มาแล้วนะคะ ใครทำทัวร์นะมาแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วก็ ต้อง รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยนะคะเรื่องที่จะติง เพราะว่ามันมาดีขนาดนี้แล้วเนี่ยเราจะมาหยิ่งพยองตัวเองไม่ได้การที่เราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้สำเร็จนั้นจะต้องมีการช่วยเหลือการสนับสนุนของเพื่อนเพื่อนร่วมงานพ่อแม่ญาติ แม้กระทั่งเด็กๆลูกๆที่บ้าน ที่จะทำให้เราดูดีขึ้นมานะคะมัน มันเป็นตัวบ่งบอกว่า เรานั้นอยู่ในเกณฑ์ของบุคคลที่ใช้ได้บุคคลที่เจริญแล้วค่ะเจริญด้านจิตใจ ไม่จำเป็นต้องไปข่มใคร เนาะ อ่ะ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะคะในไพ่นี้ ก็ถือว่า ดีเยี่ยมเลยนะเปิดมาเนี่ยหลายราศีแล้วก็แม่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยอ๋ออีกอย่างหนึ่งการเงิน อยากให้คุณแบ่งสรรปันส่วนเก็บเงินเอาไว้ใช้เป็นเงินทุนสำรองชีวิตในปีหกห้านี้เป็นต้นไปเลยนะคะเพราะว่า มันดูมันแปลกๆทำแม่งทำแม่งนะทำแม่งทำแม่งยังไงไม่รู้ นะเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้แล้วกันนะเดี๋ยวจะดูดวงอีกทีนึงดวงประเทศไทยดวงเมืองนะคะตอนนี้ยังไม่ว่างแต่ถ้าว่างแล้วอาจจะ อัดคลิปแล้วก็เอาลงก่อนคลิปนี้เลยก็ได้ นะแต่ตอนนี้ยังนะคะ ติดไว้ก่อนนะอ่ะ หมดจริงๆแล้วค่ะอ่ะตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ